วิวรอบๆบนยอดเขาค่ะ หนองน้ำจืดค่ะหนองน้ำจืดนั่น ทะเลหมอกก็มีนะคะเด้อทะเลหมอก ย่างปลาสบาค่ะ กินเมี่ยงปลาสบะนี่ค่ะ หลังจาก ลงมาจากเขาค่ะ
จ้าวันนี้จากประเทศนอร์เวย์นะจ๊ะ มื้อนี้ มาย่างเขาค่ะ อากาศบ่ดีดอกค่ะ แต่ว่าอยากออกกำลังกายมื้อนี้วันหยุดวันนักขัตฤกษ์ค่ะ ของนอร์เวย์ วันนักขัตฤกษ์ของนอร์เวย์ก็เลยมาย่างค่ะย่างออกกำลังกายฝนก็ตกพรำๆค่ะนี่ละค่ะสิขึ้นไปทั้งนี้ค่ะเนี่ยยามหน้าหนาวเขาก็มีคนมาเล่นสกีค่ะเดินสกีค่ะ เนี่ยค่ะ สิพาย่างค่ะ มื้อนี้ ตากล้องประจำบ่มาค่ะ ตากล้องประจำ อากาศบ่ดีอากาศน่านอนพี่แมวว่าสันว่ากันเลยนอนค่ะ ไปค่ะย่างค่ะ ไปแล้วค่ะ คนหนึ่งเพื่อนร่วมงานค่ะวันนี้มาย่างกัน3 คนนะค่ะ ไปค่ะมาค่ะ ฝนตกพรำๆขึ้นเขาวันหยุด วันศาสนาใช่ไหมน้องนา นี่แหละค่ะ ทางย่างค่ะทางย่างขึ้นเขา ไป อ้าวมาเดินเขาพูดเรื่องงานได้ไงพูดเรื่องธรรมชาติสิ ธรรมชาติสร้างสรรค์ เดินดีๆนะ ระวังนะ โอเคเดินดีๆระวังด้วย เรามาชื่นชมธรรมชาติด้วยกันวันนี้ <laughs> ไม่รอเลยนะ เดินลุยๆนะคนขาเดี้ยงอ่ะ ถอดเสื้ออีกแล้วคนหนึ่งค่ะฝนตกก็ ฝนตกไม่มีกันหนาวค่ะร้อนค่ะขึ้นเขา ถอดเสื้อเก็บไส้อีกแล้วค่ะคนหนึ่ง บรรยากาศสุดยอดค่ะเมื่อนี้ไปค่ะขึ้นเขาน้ำกันค่ะสู้ๆนะน้องนาเราวันเนี้ย มาเก็บผลไม้ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย น้องน้ำน้องน้ำ หน้าห้อนกันย่างขึ้นมาได้ด้วยค่ะน่ะ มาเล่นน้ำค่ะ น้องน้ำ บนยอดเขาค่ะโอ้มันแม่นยอดเขาค่ะ กลางเขา ต่อสิ รออะไร ฝนตกพรำๆอากาศ ฟ้าบ่เปิดค่ะ นี่ละค่ะหนาวค่อยบ่ดำค่ะย่างแบบนี้ละแต่กระเด้งเงียอยู่ค่ะ เบิ่งวิวค่ะ วิวต้นไม้เขียวชอุ่ม อ้าว เป็นไงบ้างน้อง ได้เหงื่อยัง ร้อนแล้วใช่ไหมถอดออกแล้วใช่ไหมถอดกี่ชั้นแล้ว
ออกไปแล้วชั้นหนึ่งค่ะ
คนนั้น เดินเดินช้าๆไปเรื่อยๆไปก่อนพวกเลย คนนำขบวน อ้าว พูดละค่ะ ยังอีกไกลอยู่ค่ะ ไปค่ะย่าง
เอาขามันไปเลยใช้ขาไปเลย
อ้าว น้องนา ทั้งกินทั้งถ่าย อะไรคะ <laughs> ถุงแดงๆ มีแต่อาหารใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะย่างต่อค่ะ
เด็ดไอ้แบบเนื้อแบบดิบหรือว่า
ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้งามๆค่ะ สวยๆ
เออมันจะเย็นชึบเลย
ลูกอะไร ไหน
นี่ใส่ ไอ้กรีดน่ะ
นี่เหรออ๋อ
เป็นเนื้อน่ะ
อ๋อ
ที่ทำอะไรชดอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ตัวนี้เหรอ อ๋อ โอเค ความรู้ใหม่นะคะ นี่แหละ เดิน เดินป่าเดินเขากับผู้รู้ รู้จักของกินเยอะเพิ่มขึ้นอีกเด้อค่ะเด้อ ได้เหงื่ออยู่เหรอ ก็ไม่เดินเร็วนะทำไมได้เหงื่อ <laughs> เดินไปหยุดไป เดินไปชมธรรมชาติไป เทศสะพานไหยางนี่ดีค่ะ น้องน้ำโอเจาะโอแจะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ทะเลหมอกค่ะ ทะเลหมอก ฝนตก ทะเลหมอกนะคะ สวยงาม ชุ่มชื่น อากาศชุ่มชื่น สวยงาม จุด แวะถ่ายรูปมุงนี่เด้อค่ะเด้อ สวยค่ะ ใกล้ฮอดแล้วคุณยอดเขา ใกล้ถึงแล้วเนาะใช่ไหม ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว มันนี่ย่างดีค่ะ แต่ก็ต้องระวังหน่อยค่ะ มันอาจจะลื่นแต่ว่าคุณก็ต้องมี รองเท้าให้ถูกนะคะ รองเท้าเดินเขานะคะ มีเสื้อกันฝนด้วยนะคะ มาค่ะนู่นค่ะ จุด ใช่แล้วค่ะมาค่ะ ดูด้วยนะถนนหนทางโอเคค่ะมาฮอดแล้วค่ะเขียนชื่อก่อนค่ะ ว่าเขามาถึงกี่โมงค่ะ มาแม่น กองไอติมเด้อค่ะเนี่ย <laughs> มาแม่นกองไอติมเด้อค่ะกองสมุด จดชื่อนะคะเนี่ย จดชื่อค่ะนี่ละ มีดินสอปากกาเขียนพร้อมเขาเขียนชื่อ ลงไปค่ะ เขียนชื่อลงไป เขียนทุกคนนะคะ จะได้มีลายลักษณ์อักษร ว่าเราเดินขึ้นเขาแล้ว สมุดน้อยๆ สมุดน้อยๆค่ะ อะไรคะหัวเราะอะไรกัน ยิ้มปุ้ยปุ้ย มีความสุขมากใช่ไหม พาออกกำลังกายอ่ะ ตอนนี้กี่นะชั่วโมงกี่นาทีกี่10 โมงเช้า53 นาทีค่ะ มาหอดยอดเขาค่ะใส่เวลา7 ชั่วโมงแล้วน้องวันเนี้ยกี่ชั่วโมง
เราออก
ออกจากโมง
เราออก9:05
9:05 นาทีมาหอดยอดเขาค่ะเกือบ2 ชั่วโมง
ชมวิวค่ะ
ชมวิวค่ะชมวิวพูดละค่ะหมอก อุ้ย อะไรนะบ้านเราเขาเอิ้นยังก็ อะไรนะน้องบ้านเราเขาเรียกอะไรหมอกหมอกอะไร
ทะเลหมอก
ทะเลหมอกค่ะอยู่นอร์เวย์ค่ะ ทะเลหมอก หลายหลายค่ะพวกใดอยากเบิ่งทะเลหมอกก็มาเด้อค่ะสิพาไปเบิ่ง ระวังนะ ระวังลื่นนะ ระวังเด้อค่ะเดินเขาค่ะ จะเบิ่งตะวิวเด้อค่ะเด้อ <laughs> เดินเขาอย่าดูตะวิวนะดู ทางเดินด้วยนะคะ ค่อยไปค่อยมาค่ะชมบรรยากาศค่ะ มาค่ะใครไม่มาเสียดายนะคะสวยมากไม่ร้อนค่ะหน้าไม่ดำค่ะ <laughs> ไม่ง้อชิมกันแดดเด้อมื้อนี้ แม่นบ่ ความสุขของเราในวันหยุด ก็ประมาณนี้แหละค่ะ โอเคค่ะไปถ่ายรูปเซลฟี่กับหมูกันเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ
จ้าตอนนี้กำลังลงจากเขามาค่ะเมื่อกี้นี่ลงจากเขามาใช่เวลาไปกี่ชั่วโมงน้อง
สี่
4 ชั่วโมงใช่ไหม ขึ้นไปเทิงเขาใช้เวลาไป4 ชั่วโมงค่ะไปกลับจากบ้าน สิวันนี้สิไม่กินเมืองปลาค่ะ เมืองปลาซะบะค่ะเนี่ยกำลังก่อไฟอยู่ค่ะ วีก่อนนะคะ ไม่กินน้ำกันค่ะมาโอ้แดดกำลังมีแล้วค่ะตอนไปเมื่อเช้านี้ ฝนค่ะฝนพรำๆพอลงมา มีแดดค่ะ นี่แหละ ที่ บ้านมูด้วยค่ะเนี่ยบ้านมูมันเป็นบ้านยักษ์ทองแบบบ้านมูนะคะ บ้านเพื่อนค่ะ มาขึ้นเขาแถวบ้านเพื่อนนะคะ มายังเขาแถวบ้านเพื่อนค่ะขับรถมาจากบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อมาออกกำลังกายในวันหยุด
ออกกำลังกายเสร็จมากินต่อค่ะ
มาค่ะกินห่อเมียงด้วยค่ะเนี่ยกำลังลงมือค่ะ ได้บรรยากาศครับ สุดยอดบรรยากาศเมื่อนี้แดด
แดดเพิ่งมา
เพิ่งมา
อ้าวเจ้าของบ้านไม่มีเจ้าของบ้าน เอามาเป็นตอนเลยปลา ผัดขมาดใส่รส
โอ้ยร้อนไม่
ให้เราอาบแดด
แดดมาแป๊บเดียว
แดดนอร์เวย์แรงดีนะ
แดดมาแป๊บเดียว
แดดนอร์เวย์แรงแรง มา ผัก อันนี้ผักเก็บมาจากเขาเด้อค่ะนะเทพย่างเขาค่ะเนี่ยค่ะ ผักหรือหญ้าบุค่ะเขาเอิ้นผักคนว่าแต่ว่าคนนอร์เวย์เขาเอิ้นหญ้าค่ะเนี่ย เอาทุกอย่าง
อะไรนะผักกลุ่ม
ผักอะไร ผักอะไรไอ้เจียนผักอะไรเจียน
ผักกลุ่มแม่แล้วนะเจน
ผักปุ่มเหรอ ผักอูด ผักอูดกับผักอะไร โอ้ผัก บรรยากาศแบบนี้ชอบชอบแต่น้องน้ำไม่ถนัดแน่เลย
ก็ดู
พี่แมวทำอะไรไม่รู้
ก็ดูตามนั้น
พี่แมวทำอะไรไม่รู้เลย อืม
อืม
อร่อย อร่อยนะ
อืม
อืม น้ำพริกก็เผ็ดดีดี
ให้คนกินไม่เผ็ดตำมันก็จะได้ออกมาเผ็ด
อืม ผัวไม่อยู่จัดเต็มเอา คุณสามีไม่อยู่จัดเต็มเต็มพริกกระเทียมปลาลงปลาร้าเอาทุกอย่าง ฝรั่ง เอาโห โอ้ยขับรถไปส่งที่บ้านหน่อยสิน้ำอะไรน้ำผลไม้ เป็นไง
มันหนังยาก
โอ้นี่แหละสุดยอดน้องน้ำไม่ถนัด อร่อย อร่อยมาก ปลาห่อน่ะ นั้นห่อเป็นตัวเสียตัว อันนี้เป็นปลาแร่ปลาซาบะค่ะปลาซาบะ ปลาซาบะแหละ เอาปลาซาบะเป็นตัว สุดยอดนี่แดด ตอนเช้าฝนตกค่ะ ตอนนี้แดดยังครับ หนาดำแล้วค่ะโอ้ยย่านแดด
อารมณ์
ผู้ลงคนย่านแดดแล้วค่ะ มักแดดมันแม่นบ่เจ้าแม่ ขึ้นนี่แดดปะ เอาส้มผัก ส้มผัก